รอเองดอก ขึ้นเวทีคนผู้ให้ก็จะเป็นผู้งาม เวทีมีคู่เด้ ค่ายอ จะได้เจอน้องๆไหมคะได้เจอครับมาเลย บัตรเข้างานเท่าไหร่ไม่แน่ใจครับผม แม่ในเบิ่งอยู่รายการตี 10อ๋อครับผม จริงๆตอนนั้นรายการแรกๆเลยผมเป็นหมอลำคนแรกที่ได้ออกทีวีสัมภาษณ์นะครับ ปกติสมัยก่อนเนี่ย มันก็จะมีรายการเวทีไทยรายการอย่างที่เป็นแบบว่า รายการเวทีไทยชุมทางเสียงทองแต่ก็คือออกไปร้องเพลงแต่ว่าไม่มีรายการไหนมาเจาะลึกเรื่องของหมอลำเพราะว่าหมอลำเนี่ยมัน คือในยุคนั้นน่ะมันก็ยังเป็น เรื่องที่มันห่างไกลเนาะ ห่างไกลจากวงการ ทีวี จากวงการดารานักแสดงเขาสิมองเขาว่าเขาเป็นคนบ้านนอกอีสานนั่นสินะครับ เป็นพื้นบ้าน ผมเป็นคนแรกที่ได้ออกรายการทีวีและมีการนั่งทอล์กสัมภาษณ์คือรายการพี่บุ๋มปนัดดา ไม่แน่ใจว่าที่ YouTube มันยังเหลืออยู่หรือเปล่าตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นรายการ แรงชัดจัดเต็มหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ ช่วงนั้นก็จะเป็นช่วง ทีวีดิจิตอลนะครับ เฟซอีหยังสิกับท่านเอไลน์ดอกตอนนั้น คนยังไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่แต่ได้ออกทีวีแล้วก็มีรายการตี 10รายการเพชรลามารายการแฉ รายการ นัดกันวันนี้ รายการอีหยังอยู่วะแต่ไปเยอะมากตอนนั้น ประมาณ10 ปี9 ปี10 ปีที่แล้ว รายการแฉใช่ครับรายการแฉก็เคยไปออก รายการหม่ำโชว์แล้วก็เป็นแบบนั่งคุยนั่งเจาะใจ ซึ่ง มันก็เป็นเรื่องแบบว่า ปกติเขาก็สิให้มาตะลองเพลงเนาะ แต่ว่าการที่เอาหมอลำมานั่งจ่อใจเนี่ยมันไม่ค่อยมีสมัยก่อนนอกจากแบบว่า คือเขาคิดว่าเขาคักเติบล่ะจังได้ไปเพิ่นจังเชิญไปรายการเนาะ ก็ได้ไปจ้างออกเลย อย่าสั่นยาสีฟันกดลิงก์ไม่ขึ้นเลยกดใหม่ครับผม รู้จักลูกบอยจากรายการแฉ ที่ช่องเอามารีรันอ๋อใช่ไหมครับเอง หมอบอกว่ามันสิหายเองก็เลยไม่เจาะถ้ามันไม่หายวันที่7เขาถึงจะเจาะ ถ้าเจาะคือมันอาจจะมีแบบอาจจะมีห้อยนะครับถ้ามันยุบเองมันก็จะบ่เป็นอย่างเพิ่นก็เลยว่าเดี๋ยวเราดูก่อนไหมเพราะ มันไม่อันตราย จำได้ไหมทุกคนแต่ก่อนอสมทมันจะมีช่องบอก 9เล่า10หรือบอกเล่า90อะไรสักอย่างนี่แหละ ผมก็ได้ไปออก แล้วก็ ทวายไลท์โชว์ บอยสิริชัยก็ได้ไปออกเด้อทุกคน แต่ว่ามันผ่านมาแล้วอันนี้เบาไม่คือไม่ซื้อ ผ่านมา9 ปี 10 ปีแล้ว
ไอ้แต่หนากับแอนอะไร
นะ
แอนกับข้างเดียวอยู่
บอก
งานนะไปลืมมา
อันนี้ใส่ยากให้
นี่ตอนนี้มัน
พี่ว่ายายีมาหอดจ้ะนะ
มาหอดแล้ว
พอดีมื้อนี้ลูกกาพิวไป อัดเพลงครับ อยากไปเฮ็ดผมใหม่เด้มาเนี่ยครับ เฮ็ดผม ปกติผมสิเบียงผมมาทางนี้เด้ จะเอามาทางด้านนี้แต่ตอนนี้คือมัน บ่แม่นบ่มีเสื้อผ้าเด้บ่แม่นบ่มีเงินซื้อเสื้อผ้าตอนจะออกรายการคือเราก็ไม่รู้จะใส่ชุดหยังสิไหมครับ เฮากับบ้านนอกบ้านนาเนาะ เงินก็มีแต่ก่อนเนี่ยอยู่ระเบียบ ผมเป็นพระเอกระเบียบ5-6 ปีอะผมมีเงินเก็บเป็นล้านแล้วเงินล้านสมัยนั้นคือเยอะมากเลยนะทุกคน เงินล้านสมัยนั้นน่ะคือหลายแห้งเลยครับ เก็บได้เงินเก็บได้เงินเอามาให้แม่แบบ ยางสิเราก็เป็นคนบ่ใส่เงินเนาะอีแม่ ญาติพี่น้อง <coughs> ญาติพี่น้องเพิ่นเดือดร้อนเพิ่นมีปัญหามากสิเพิ่นก็มาให้ซอย สื่อทีสื่ออิหยังก็นั่นแหละครับสิ่งที่ผมใส่เงินบ่เป็นเลยไปเที่ยวไม่เป็น ไปไหนก็ไม่เป็นใช้เงินไม่เป็นซื้อของไม่เป็นไม่ใช่ขี้เหนียวแต่คือเราไม่เคยใช้เงิน ตอนนั้นนะครับ ก็เลยแบบ ใส่เงินก็คือนี่แหละแม่ให้แม่ซื้อที่ซื้ออิหยังญาติพี่น้องซอยเหลือกันช่วงนั้น ก็เป็น ยุคแรกๆที่ได้มาลัยก็รู้สึก ตื่นเต้นอยู่ คือสมัยก่อนเนี่ยการที่คนสิมาให้มาไล่หมอลำเนี่ยมันเป็นเรื่องอยากอายเลยครับ คือคนอีสานเราบ่ได้กล้าแสดงออกถึงขนาดนี้ นะฮะ ผมก็เป็นยุคแรกที่ได้มาลัยสมัยนั้นก็จะมีคุณตั้มต้องรักนะครับคุณบอยศิริชัยแล้วก็คุณแม่นจักรพันธ์ที่ได้พวงมาลัยนะครับหมอลำไม่ยิ่งกับสิมี หน่อยวัชรินทร์นะฮะเนตรนภาพญาแลอหย่างประมาณนี้แหละช่วงที่เพิ่นดังในตอนนั้นที่ ได้มาไล่ได้อีหยังสินะครับได้พวงมาไล่ได้อีหยัง